ดาวพฤหัสของชาวเมษนะคะ โคจรย้าย สิบสาม พฤษภาคมเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะ จากเดิมที่อยู่ในเรื่องเงินนะคะ จะไปเข้าภพเรือนไหนเกี่ยวข้องกับชีวิตชาวเมษอย่างไรตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปไปอัปเดตกันได้นะคะ ผู้ที่ลัคนาราศีเมษรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ดวงดาวโหราศาสตร์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวโคจรรายปีนะคะ ในรอบนี้ถึงกำหนดย้าย สิบสาม พฤษภาคมนะคะ โดยดาวพฤหัสของชาวเมษโคจรเข้าสู่ภพเรือน เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องพี่น้องนะคะ ส่งผลในข้อแรกนะคะ ชาวเมษจะมีดาวพฤหัสทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งวินาศและสุภะนะคะ ก็คือทั้งเชิงบวกนะ แล้วก็เชิงที่ต้องระวังด้วยนะคะ ก็คือเรื่องแรกก็คือความเจริญก้าวหน้าก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยก็คืออาการเข้าสู่แวดวงใหม่ๆนะคะ ชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางบ่อยขึ้นนะคะ บางท่านเดินทางเพื่อทำมาหากินนะคะ มีจังหวะเดินทางไกลได้ในรอบหนึ่งปีนะ เนื่องจากท่องเที่ยวก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องการติดต่อธุระปะปังใครทำงานทางไกลถือว่าโดดเด่นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวความก้าวหน้าในเชิง network นะคะ การร่วมมือร่วมใจการทำงานกลุ่มทีมนะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อนร่วมงานต่างๆ ก็มีมาเยือนกับชาวเมษนะ ซึ่งอาจจะหมายถึงการขยับขยายแวดวงกว้างขวางขึ้นนะคะ ได้เข้าสู่เรื่องของแวดวงใหม่ๆนะ ใครที่ทำงานอยู่กับเรื่องราวเดิมๆมานานนะคะ ตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายก็มีแนวโน้มเกิดช่องทางลู่ทางใหม่ๆ อันเกิดมาจากเรื่องเพื่อนสังคมแนะนำนะคะ เป็นความหมายเชิงที่ต้องระวังนะคะ เนื่องจากเป็นเรื่องราววินาศดังนั้นชาวเมษนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังเชิงการคบหานะ ซึ่งคนส่วนหนึ่งจะอำนวยผลประโยชน์การเงินให้กับชาวเมษนะคะ ในขณะเดียวกันเรื่องราวรายจ่ายนะคะ การแบกรับถูกเอาเปรียบนะ ก็มักมาจากเรื่องคนใกล้ตัวด้วยเช่นกัน ดังนั้นชาวเมษนะคะ ก็ถือว่าเป็นราศีที่เรื่องการคบหามีความสำคัญนะ หากพบคนดีนะคะ คนเกื้อหนุนอุปถัมภ์ก็นำพาชีวิตไปสู่เรื่องราวดีๆได้สำหรับดาวพฤหัสนะคะ เข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพี่ๆน้องๆได้นะคะ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงของชาวเมษก็อาจเกิดขึ้นในครัวเรือนนะ เช่นเรื่องของการมีความพัฒนาก้าวหน้าของคนในบ้านในครัวเรือนนะคะ บางครั้งหมายถึงเรื่องราวสลับซับซ้อนนะ ความสัมพันธ์ในบ้านที่อาจจะราบรื่นหรือไม่ราบรื่นก็ได้นะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นส่งผลกับความเปลี่ยนแปลงในครัวเรือนช่วงนี้ได้ดาวพฤหัสของชาวเมษนะคะ เป็นความหมายเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ อันหมายถึงเรื่องผู้อุปถัมภ์การเงินนะคะ ผู้ที่มียศศักดิ์ตำแหน่งหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ ในจุดนี้ก็คือมีกำลังเป็นประประก็คือกำลังทางดวงดาวที่มาไวไปไวไม่ค่อยเสถียรมั่นคงนะคะ ทำให้หากเราพูดถึงแง่มุมเรื่องคนเกื้อหนุนในเชิงผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับชาวเมษนะคะ เป็นจังหวะที่หากมีโอกาสก็รีบหยิบจับคว้าไว้นะ เนื่องจากการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงพฤษภาคมไปนะคะ จะเข้าสู่สภาวะ ประก็คือไม่ค่อยแน่นอนนะคะหากมีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือใดๆนะคะก็รีบหยิบจับคว้าไว้เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ย้อนกลับมาหรือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆสำหรับในข้อที่สองนะคะดาวเสาร์ก็โคจรย้ายด้วยนะคะโดยดาวเสาร์ย้ายวันที่สิบเก้านะคะเข้าสู่ภพเรือนของดาวพฤหัสนะซึ่งดาวคู่นี้นะคะเมื่อมาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันก็ก่อเกิดรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปเกิดขึ้นนะคะดังนั้นชาวเมษนะคะถือว่าดาวเสาร์เป็นเรื่องงานนะคะดาวพฤหัส เป็นความเจริญก้าวหน้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเรื่องราวสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะเป็นความหมายเชิงเหล่านี้นะคะเมื่อโคจรมาเกี่ยวข้องกันนะทำให้ชาวเมษเกิดความเปลี่ยนแปลงเชิงการงานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้รอบตัวนะคะภารกิจการงานมีลักษณะต้องดัดแปลงนะคะรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเชิงภารกิจหน้าที่ตำแหน่งก็เกิดขึ้นได้ก็สอดคล้องนะคะกับข้อที่หนึ่งนะเนื่องด้วยสังคมเปลี่ยนนะคะการงานหรือว่าสิ่งที่เรารับผิดชอบกิจวัตรประจำวันก็มีแนวโน้มปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะที่ดวงดาวย้ายนะคะสำหรับในจุดนี้นะคะก็หมายถึงสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเชิงการงานนะคะอาจจะเป็นปัจจัยรอบตัวนะคะ การงานมีความผันผวนบ่อยนะเนื่องจากสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะรวมไปถึงความผิดพลาดเชิงการงานก็เป็นสิ่งที่ชาวเมษต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจนะคะการหักเหทางการวางแผนชีวิตนะเช่นตั้งใจจะดำเนินไปในจุดไหนก็อาจจะมีจุดมาผลักดันให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางนะคะหรือว่าเปลี่ยนบทบาทเชิงการงานจากสิ่งที่ทำอยู่ประจำไปสู่สิ่งใหม่ก็เป็นได้นะคะ เป็นจังหวะที่เรื่องงานการนะคะการลงทุนหรือจะทำสิ่งใดนะคะระมัดระวังเรื่องการพลิกล็อกนะหรือว่าการเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวคู่นี้ก็จะทำให้เรื่องราวสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเชิงการงานภารกิจหน้าที่ของชาวเมษด้วยนะคะ สำหรับในข้อสามนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสมีกำลังเป็นประนะคะไม่ค่อยแน่นอนในขณะที่ดาวโดดเด่นของชาวเมษเป็นราหูนะคะที่มีกำลังเสถียรเป็นเกษตราธิบดีถือว่ากำลังของดวงดาวราหูโดดเด่นนะคะชาวเมษจึงมีโชคลาภเกิดขึ้นนะจากราหูนะคะไม่ว่าจะเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะโชคเฮงนะแบบไม่มีสาเหตุนะคะหรือว่าจังหวะที่ประมูลแย่งชิงแข่งขันอยู่ๆก็เอาชนะคู่แข่งมาได้นะโดยชาวเมษก็จะมีโชคมีดวงนะคะที่เป็นตัวช่วยชีวิตชาวเมษนะคะถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนรอบตัวนะคะแต่ก็ยังมีเรื่องราวที่สม่ำเสมอเสถียรนะกับจุดหาเงินนะคะหรือว่าแหล่งเก็บเกี่ยวผลกำไรแบบเก็บเล็กผสมน้อยนะมักเจอเรื่องราวของช่องทางหากินนะบางครั้งก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะคะ เรื่องราวแหล่งที่ชาวเมษนะยังคงตักตวงเอาตัวรอดเชิงการเงินการทองได้นะคะเป็นความโดดเด่นนะคะกับเรื่องราวชีวิตที่ต้องพลิกแพลงดัดแปลงมากขึ้นนะคะอะไรที่เก่าๆเดิมๆนะคะหรือว่าทำแบบเรียบง่ายเรื่อยๆมามันก็อาจจะมีสภาวะอุปสรรคนะคะหรือไปไม่ค่อยได้นะดังนั้นก็เกิดความปรับตัวเปลี่ยนแปลง รอบตัวชาวเมษนะไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือเรื่องหาเงินนะคะอย่างไรก็ตามปรับตัวแล้วมักจะดีนะก็คือพลิกแพลงดัดแปลงหลายสิ่งก็เอาตัวรอดได้นะคะดาวราหูนะคะจะทำให้ชาวเมษนะคะมีใจที่ กล้าหาญนะใจใหญ่นะคะโดยเฉพาะเรื่องลงทุนเรื่องใช้เงินคิดอ่านอะไรก็อยากจะให้มันใหญ่โตสำเร็จหรือเป็นเชิงระยะยาวนะคะดังนั้นจะเป็นช่วงที่การใช้เหตุผลก็จะน้อยใช้อารมณ์ความชอบความสะใจเป็นหลักถือว่าชาวเมษก็ เป็นอิทธิพลของราหูนะคะที่มีกำลังเสถียรสำหรับชาวเมษนะคะดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมนี้ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะในเดือนตุลาคมก็จะย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนพันธุเป็นมหาอุดนะคะเรียกว่าโคจรผิดปกตินะรวดเร็วกว่าเดิมนะคะนอกจากนี้ดาวเสาร์ดาวการงานก็โคจรยึกยักระหว่างสองภพเรือนนะคะก็คือภพลาภะกับภพวินาศนะดังนั้นหากเรามองถึงสถานการณ์การโคจรของดวงดาวนะคะก็มีการยึกยักกลับไปกลับมา ดังนั้นชาวเมษที่มีอุปสรรคมีปัญหานะคะเดี๋ยวดาวก็โคจรย้ายอีกนะไม่จีรังยั่งยืนนะคะนอกจากนี้ใครที่มีโอกาสนะคะมีความก้าวหน้านะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องตักตวงกอบโกยไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะเนื่องจากดาวก็จะมีสภาวะโคจรวิปริตผิดเพี้ยนในช่วงครึ่งปีหลังปีหกแปดด้วยนะคะสำหรับชาวเมษนะคะก็ขออวยพรนะให้หลังดาวย้ายนะคะก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสามารถหยิบฉวยคว้าโอกาสนะคะจากการเปลี่ยนแปลงความผันผวนรอบตัวนะมาเป็นเงินเป็นทองได้ใครปรับตัวไวนะคะปรับเปลี่ยนรวดเร็วไม่อะไรอาวรณ์กับเรื่องราวที่สูญเสียหรือจบสิ้นไปก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆเสมอนะคะขอให้ชาวเมษโชคดีมีชัยทุกท่านนะคะกับราศีที่มากับดวงนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวเมษพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ